สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม moba เกมหนึ่งที่มันเป็นภาษาจีนทั้งเซิร์ฟทั้งเกม <laughs> เฮียนะครับผมนะโอเคเลือกตัวละครกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะไม่ให้เราเลือกนะครับ ผมใช้ตัวนี้แล้วครับอืมมันเป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะชอบมันทีเดียวนะครับ เพราะว่า ulti มันโคตรแรงนะครับ ในตายในกระพริบตานะครับผม โอเคผมเอาอันวิ่งเร็วแล้วกันครับผม หรือว่าเอาเลือดดีวะวิ่งเร็วแล้วกันนะผมเพราะว่าชอบวิ่งเร็วดีกว่านะผม เพราะว่าเลือดเอาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ นะเราวิ่งเร็วดีกว่าตอนคนอื่นทำลายนะผม ก็มันเป็นเกม moba เกมหนึ่งนะครับผม นะ
เน็ตเอาจนกูซะเลย
ก็เพิ่งเล่นนะครับ อืม
ไอ้สัตว์เน็ต มันจะบ้าไปเหี้ยตรงไหนวะ
ก็ตอนนี้ก็รอไปนะผม <laughs> อ่าตัวผมตัวแรกนะครับผม เป็นสีชมพูนะครับ
ไปกัน
ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม
ไป ไปไป
ภาษาอังกฤษอ่านไม่เป็นนะครับผม ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีอะไรไม่รู้อะเออนะฮะ ก็ใครอ่านเป็นก็อ่านไป <laughs> ภาษาอังกฤษถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษผมยังพอสามารถจะเอาไปแปลหรือเอาอะไรสักอย่างก็ได้นะครับผม แต่คืออันนี้มันไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ นี่ครับผม โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้เราก็ไปแวนนะครับ คือเราไม่ คือเราก็ไปฟาร์มทั่วไปนั่นแหละนะครับผม นะ ฟาร์มทั่วไป แต่ก็คือแบบเราแวนเฮ้ย
มันเห็ดกู อื้อหือตายเลย
โอ้ย เราไปแวนเนี่ยครับ <laughs> เออผมก็ไม่ได้เอา ไอเออใช่ดิ ใช่ดิ ไอไอเออเออเออตีตีตี ตีนี่ไงตีนี่ไงเป็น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 ไงแรงไหมแรงไหมเน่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  เน่ เน่โอ้นี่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 ไม่ได้ครับไม่ได้ เพราะว่า อืมเราเป็นสายอ่าใส่ใส่แท้งหรือว่าสายใกล้นะ <laughs> ไม่ใช่ดิมันเป็นสายอะไรไม่รู้อะ คือมัน
เหี้ยอะไรวะ
<laughs> โอเคตีป้อมแล้วเป็นเกมที่ค่อนข้างจะจบเร็วนะครับเป็นเกม moba ค่อนข้างจะจบเร็วนะครับ อย่าตีกูอย่าตีกู แล้วก็คือรีเวลรีเวลอ่าตันมันก็รีเวล แค่รีเวลสิบเท่านั้นนะครับผมไม่ไม่ได้เหมือนเกม moba ทั่วไปนะคือต้องเป็นรีเวล รีเวลอ่า นี่ฮะคือมันแรงมากนะครับบอกตรงนะครับคือตัวนี้มันแรงแล้วก็แถมยังอึดด้วยนะครับผมเป็นสายที่แบบโคตรโคตรโคตรเจ๋งเหมือนกันนะผม นะ คือท่าหนึ่งมันก็แรงนะครับท่าสองมันก็แบบท่าหนึ่งไว้แบบหมุนหมุนตัวนะครับหมุนตัวเอาดาบหมุนตัว แล้วก็คือถ้าเป็น skill สองนะครับผมผมนับข้างบนลงมานะครับผม skill หนึ่งถ้ามันเป็นวงแหวนตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็น อ่า skill skill อ่ามันเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยก็แรงนะครับผม แล้วก็ skill สองก็คือดึงคนอื่นเข้ามานะครับ คือฝ่ายตรงข้ามเข้ามานั่นเองนะครับผม อันส่วน ulti นะผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ หรือว่าพุ่งอะไรสักอย่างนะครับผม นะประมาณนั้นแหละเออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> นะคือมันมาในกับพริบตานะครับผมโอเคเราไปแว้นดีกว่านะครับผม เพราะว่าเห็นสายกลางแล้วก็มันค่อนข้างจะแบบกวนตีนผมนะฮะ กวนตีนผมเลยกวนตีนผมเลยนะครับ ดูดแม่งเลยฮะ นะฮะไม่ได้ครับ <laughs> ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นะครับผม อ่าเป็นไงเป็นไงนะครับโคตรแหดนะฮะโคตรโหด โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยบอมตี ใจเย็นนะครับ
ไอ้สัตว์
อืมสายบนนะไม่มีใคร
เรื่องอย่างกับกูเล่นแบบไม่มีชีวิตชีวาเลยเหี้ย
อืมสายบนไม่มีฮะ เราตี ตีคลิปป่าดีกว่านะครับ คือมันเป็นเกมที่แบบค่อนข้างจะตีแรงนะครับ <laughs> น่าบอกตรงนะครับ เกม Mobile Legends อะไรประมาณใน Mobile Legends อ่ะ เออผมเล่นคือมันตีคลิปช้านะครับ แต่อันนี้แบบโคตรเร็วนะครับผม นี่ตีป้อมก็เร็วมากครับ เป็นเกมที่แบบค่อนข้างจะจบจบเกมเร็วนะครับผม โอเคเดี๋ยวใส่กลางดีกว่านะครับ เห็นแล้วมันโคตรจะกวนตีนผมเลย
มึงเห็นไหมกูตายเลยนะ
อืม ใจเย็นครับใจเย็น อ่ะตรงนี้มีครับ ตรงนี้มี โอ้โห ไม่ได้ ชิบหาย นี่ครับ มันตีคลิปหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ่ะ มันตีแรงแรงมากครับผม โอเค เราไปแวนดีกว่านะผม แวนเจอนี่เลย เจอนี่เลย นี่ มัน มันชอบกวนตีนกู มันชอบกวนตีนกู มีน้อย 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 โอ้ย ยังไม่ได้ใช้ท่าอะไรเลยเนี่ย เออ ยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะผม คือมันก็อึดมากนะครับเนี่ย ป้อมมันตีผมไม่ค่อยเข้าเลยอะ ถ้าเป็นเกมทั่วไปแล้วก็แบบ โอ้ นะ ตายแล้ว นะ วิ่งหนี คือวิ่งเข้ามาแล้วก็ ตีสักสองครั้งสามครั้งมันก็ตายละ โอ้โห แม่งไอ้เหี้ยมันใจเย็นใจเย็น
มึงเห็นไหมกูตายเลยนะ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ตายสามช่วยหนึ่งค่า
ใจเย็นใจดูดมาผิดตัวอีกอืม
ค่าหนึ่งเลยนะ
ชิบหายเลยนะ โอเคครับ มัน มันยากมากมันยากมาก
เงินก็น่าจะเยอะกว่าใครเยอะ
อืม มัน มันยากมาก มันยาก อ๋อ ทุบ ทุบลงดินนะครับผม มันก็มีอันตินะครับ สามารถใช้ได้สองครั้งหรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันไม่รีเลย์ให้เราเลยนะครับ เป็นอะไรที่โคตรเจาะเจ๋ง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 เลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> เป็นไงครับ เป็นไง นะครับ อันนี้ <laughs> นะครับ รีเวลอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยเพิ่งเล่น โอ้โอ้โอ้ระวัง ระวังอันติมันนะผม นี่นี่ เรา combo คอม combo คอมจอยนะครับ ไม่ใช่ ulti เลยนะผม combo คอมจอยนะครับ combo คอมจอย <laughs> โอเค ไปครับ เราไปตีป้อมดีกว่านะผม ตีป้อมครับ ตีป้อมให้มันออกมาครับ เนี่ยมัน มัน มัน มันหยับออกมา มันหยับออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตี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  ulti ครับ ulti ulti ไม่มีครับ ulti ไม่มีเราธรรมดาเราธรรมดา นะครับผม คือเลือด กลับไม่ลดเลยนะครับผมนี่โอ้โอ้โหเนี่ยอืมอืมอืมอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือเราตะเวนแบบรอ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 บๆอ่า แมปมันก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เพราะเพราะเลือดเราไม่ลดเลยเนี่ยเดี๋ยวดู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 นะฮะดูนี่นะฮะอืมมันโคตรแรงอ่ะบอกตรงเนี่ยเออนี่ใครมาวะใครมาใครมา ครับเราตีคลิปเล่นก็ได้อย่างได้เนี่ยไม่ตายเลยนะครับคือเลือดผมเลือดผมเกือบเกือบไม่ลดเลยเนี่ยครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็รอตีคลิปอย่างเดียวนะครับผม นี่ฮะตีคลิปไม่ใช่ตีคลิป <laughs> ตีบอสอย่างเดียวไม่ใช่บอสดีอันนี้เป็นตัวเป็นผู้ พี วี พี เลยนะไม่ใช่บอสนะผมอ่าไม่ใช่บอสแต่ยังได้นะผมเนี่ยโอ้โหหนึ่งครั้งอ่ะดูกูไม่ใช่ได้ใช้ท่าอะไรเลยครับผมผมไม่ได้ใช้ท่าอะไรเลยนะ คือใช้แบบ อืมให้มันมาตีผมเล่นเลยเนี่ยเนี่ยตีผมเลย เนี่ยเลือดไม่ลดเลยเนี่ยผม อืม เออเออเออมึง มึงตีกูเหรอมึงตีกูเหรอเนี่ยผมไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะผมเป็นเกมที่โคตรโกงหรือว่าตัวนี้มันโกงก็ไม่รู้นะผม นะ นี่ นี่นี่ครับผมตีธรรมดานะผมแล้วก็ใช้แบบดูดมาแค่นั้นเออนะ โอเคฮะรอไปฮะตอนนี้ก็รอ อืม ผู้เล่นนะครับไม่ใช่ผู้เล่นหรือว่า พี พี ป่ะนะเป็นผู้เล่นนะครับผมเป็นผู้เล่นนะมันไม่ใช่ อ่าบอสแต่อย่างใดนะผม โอ้โหแบบแบบนี้คือต้องรอรอรอ เกิดอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ มันรู้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไหนล่ะไปไปไหนล่ะไปไหนล่ะ คือผมไม่ตายเลยนะครับรีเวลตันแล้วนะครับรีเวลสิบ รีเวลสิบนี่รีเวลตันแล้วนะผมถ้าใครที่สามอ่าอยากจะลองมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับถ้าใครอยากจะลองมาเล่นโอ๊ยโอ๊ย
อันนั่นเป็นอันนั้นยิงแม่เลย
เออถ้ามันถ้าป้อมไอ้ข้างในมันยิงผมมันก็อาจจะตายได้แต่ถ้าเป็นไอ้ป้อมประสาป้อมไอ้พวกนี้มันตีผมไม่ค่อยอยากตายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ใครตีกูนี่ใครตีกู เนี่ยใจเย็นโอ้โหนี่มาสองครั้งนี่ครับตีครับตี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 เนี่ยโอ้โหจบเลยครับ
ป้อมมันนั้นตายครับ
สุดท้ายก็ตายนะครับผมแล้วก็เราก็ชนะไปอย่างที่เรียบร้อยนะครับผม
ตายหนึ่งค่าเท่าไหร่ครับ
อ่านี่ฮะเราก็รอมันตายอย่างเดียวนี่ครับ ตายหนึ่งฆ่ายี่สิบสี่นะครับเป็นอะไรที่แบบโคตรจะฆ่าเยอะเลยนะ
มึงเห็นไหมคุณนี่ตายตายสี่ค่าหนึ่งอะ
อืม โอเคครับรอสักครู่หนึ่งครับ การบันทึกนะครับโอเคผมไม่แข่งครับผม นี่ครับโคตรฆ่าเยอะนะครับอืม นะครับผม ไม่คือ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ เล่นกับ บอสอะไรนะครับ ดูที่รูปก็รู้นะครับว่าผมเล่น พี พี นะครับผม นะเป็นนะหรือว่าคนเราคนฝั่งตรงข้ามมันกากอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ คือผมเล่นแล้วก็แบบคือคนเล่นกากมั้งนะ หรือว่าตัวนี้มันโหดมันก็ไม่รู้นะครับผมชอบเล่นตัวนี้มากนะครับผม เป็นตัวที่แบบ สาย
มึงเห็นไหมกูโดนไล่ออกเลยเหี้ย
สายแบบสายใกล้แบบใส่ ใส่ตีใกล้แบบตีแรงโคตรๆอะ
อีมาเลยนะ
นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับฮีโร่ที่โคตรจะโกงหรือว่ามันโคตรตีแรงโคตรๆเลยนะครับโอเค บ๊ายบายนะครับผม